เอ เอฟ All Season นะครับ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ซึ่งรวม เอ เอฟ ตั้งแต่รุ่น หนึ่งถึงแปด นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถไปชมได้นะครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ก็คิดถึง เอ เอฟ คนไหนรับรองได้เจอกันแน่นอนนะครับ ทั้ง แปด ซีซั่นนะครับ สามารถซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู อี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับผม วันนี้ทีขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ่า มีนะครับ ช่วยโปรโมทนิดนึงนะครับ เค พี เอ็น Music Academy นะครับ อันนี้เพื่อนผมก็อยู่นะฮะ น้องแอนโทนี แอนโทนี เค พี เอ็น นะครับ ใครอยากจะเรียนดนตรีต้องที่นี่เลยนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ First Side นะครับ First Side สอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ ด้านนู้นนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ